สวัสดีค่ะคิงเย่ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ได้รับการตอบรับจากทุกคนเป็นอย่างดีเลยจากการที่รีวิวของกินของฝากจากสิงคโปร์คลิปที่แล้วเนาะคลิปนี้ขิงมีโอกาสมาเที่ยวที่เกาหลีใต้ ก็ไม่พลาดที่จะไปหาของกินหรือว่าของฝากที่น่าสนใจมาให้ทุกคนดู เผื่อว่าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวอยากจะลองซื้อของกลับไปฝากคนที่บ้านกันเนาะอันเนี้ยมีทั้งที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แล้วก็เป็นของที่น่ากินตามร้านสะดวกซื้อที่ขิงไปมาแล้วมันรู้สึกว่าหูยมันน่ากินมากเลย อันนี้ก่อนน้ำ อันเนี้ยเป็นการเปิดประสบการณ์ของขิงมาก ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชีเก แต่ว่ามันก็คือเป็นเหมือนน้ำข้าวที่มีรสหวานอ่ะเขาเรียกว่า sweet อะไรไม่รู้ sweet rice คือไม่เคยกินมาก่อนเลย แล้วพอไปได้กินที่ตลาดที่หนึ่งอะแล้วมันอร่อยมาก แล้วทีนี้มันก็เลยมีอยู่ในร้านสะดวกซื้อขิงก็เลยซื้อมาชิมว่ามันจะอร่อยเหมือนกันหรือเปล่า มันจะเป็นลักษณะน้ำข้าวขุ่นๆนะทุกคน แล้วก็ก่อนกินต้องเขย่าก่อน มันจะหอมกลิ่นข้าวอะดม อันนี้ถ้าสมมุติว่าเทียบกับอันที่เขาขายตามตลาดอ่ะ อันนี้เขาจะปรับรสชาติมันให้ดูกินง่ายขึ้นอ่ะ อันนี้ลักษณะเหมือนนมข้าวมากกว่า แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะทุกคน มันเหมือนนมข้าวอ่ะ คิดว่ามันแปลกดี ถ้าใครมีโอกาสมาก็มาลองก็ได้นะ หลังจากที่เรากินน้ำกันไปเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เป็นการเปิดลิ้น ต่อมา นี่ขนมกินเล่นที่โด่งดังมาก ตอนที่ขิงอยู่ไทยนะ ขิงก็ดูรีวิวพวกของฝากอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน list ของของฝากที่ต้องซื้อกลับมานะ เป็นมันฝรั่งรส honey butter เดี๋ยวเราจะมาลองกินว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นหนึ่งใน list ของของฝากที่ must have เลยนะ นี่เปิดซองมาเนี่ย honey butter กลิ่นเนย น้ำผึ้งเนยอะไรเงี้ย แบบฟุ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็เป็นแผ่นมันฝรั่งเหมือนบ้านเราแต่ว่าแผ่นเขาค่อนข้างจะใหญ่กว่านะ อันนี้ขนาดหักแตกแล้วนะ มีความหวานหวานเค็มๆกรอบๆของมันฝรั่งอ่ะ มันเข้ากันมันเข้ากันถึงว่าเขาถึงบอกว่าให้เป็นของฝากที่แบบต้องซื้ออ่ะอร่อย ยิ่งเวลาตอนกินนะกลิ่นเนยอ่ะมันจะฟุ้งอยู่ในปากอ่ะ เวลาตอนกินอ่ะ อร่อยมากเลย ต่อมาชีสแท่ง นี่ smoke flavor stick cheese แล้วจะเป็นชีสเป็นแท่งแบบนี้ เคี้ยวกินเล่นได้ เพราะฉะนั้นเราไปลองเคี้ยวกินเล่นกัน ที่เปิดเขาอ่ะง่ายมากเลยนะ เขาจะทำที่เปิดไว้ให้แบบสะดวกกินมากเลยดูเด็ เป็นกลิ่นลมควันจริงๆด้วย เป็นชีสเค็มๆ แล้วก็มีกลิ่นลมควันคล้ายๆกินไส้กรอกแต่ว่ามันกว่าหน่อย โอ้แล้วก็ไม่เลี่ยนนะแต่ชีสค่อนข้างออกเค็มเลยแหละ โอ้แปลกดีแปลกดี จริงๆแล้วอ่ะในร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้มีให้เลือกหลายแบบหลายรสนะ แล้วก็มีแบบแท่งยาว แท่งสั้น แล้วก็มีชีสชีสในชีสอะไรอย่างเงี้ยมีหลายแบบเลย แต่อันนี้ขิงเลือกเป็นคิดว่าน่าจะกินง่ายสุดสำหรับเรามาก็คือ smoke เป็นแบบกลิ่นควันอะไรเงี้ย แล้วก็มันสามารถอยู่ข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นแล้วก็ไม่ต้องละลายไม่ต้องละลาย มันอยู่ข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นแล้วก็ไม่ละลายด้วย เพราะฉะนั้นก็ ใช้เป็นของฝากได้นะ ต่อไปเป็น milk chocolate นะทุกคน เป็นช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตข้างในแล้วก็เคลือบผงช็อกโกแลตอีกทีนึง อันนี้อาจจะดูไม่แปลกนะ แต่ว่าที่ขิงหยิบมาเพราะว่ามันเหมือนช็อกโกแลตที่ขายอยู่ในร้านดังที่อยู่ตามห้างด้วยนะ มันเหมือนกันเลย เป็นช็อกโกแลตที่เหมือนกัน แต่อันนี้มาในแบบสำเร็จรูปขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อขิงก็เลยหยิบมาอยากชิมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง โอ้ ข้างในเขาก็ยังแบ่งเป็นซองเล็กๆเหมือนลูกอมแบบนี้อีกนะทุกคน ไม่ใช่ว่าอยู่แยกเป็นเอกเทศกันนะ อ๋อเขาต้องการให้เรากินเม็ดสุดท้ายก็คือเม็ดนี้ เม็ดที่เหลืออันนั้นเราซื้อมาแบบเป็นของประกอบ ดูว่าหน้าตามจะเหมือนกันในกล่องไหมโอ้ก็ใช้ได้นะเนี่ย เป็น milk chocolate ที่ไม่หวานแหลม เป็น milk chocolate ที่มีส่วนผสมของช็อกโกแลตเยอะกว่า คือมันจะมีความขมจากด้านนอก แล้วก็พอกัดเข้าไปในตัวเนื้อช็อกโกแลตอ่ะ มันก็จะค่อยๆมีความหวานของ milk chocolate ออกมา แต่ข้างนอกอ่ะเป็นผงช็อกโกแลตที่ขมเลยอ่ะ อร่อยเหมือนกับร้านที่เขาขายกันเลยอ่ะ อันนี้เป็นของในร้านสะดวกซื้อนะ แต่อร่อยเหมือนในร้านที่แบบร้านขายช็อกโกแลตอ่ะ ช็อกโกแลตแล้วก็ต้องช็อกโกแลตให้สุด ใครเคยหาข้อมูลเรื่องของฝากของเกาหลี จะมีบราวนี่ยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ Market O ที่ดังมากๆ เป็นของฝากที่แบบติด top hit มาตลอด ลอตเต้อะเขาก็เลยทำออกมาบ้างนะทุกคน แล้วก็ทำออกมาขายในร้านสะดวกซื้อที่มีห่อเล็กลง ซึ่งความน่าสนใจก็คือเขาบอกว่ามันอร่อยแล้วก็เผลอๆว่าจะอร่อยกว่า เพราะฉะนั้นพอเราได้มาแล้วเราก็ต้องลองชิม แต่ว่าชิ้นเล็กๆแบบนี้ราคาก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าราคา1ชิ้นนี่ตกประมาณ 3,000 วอนนะ แล้วก็ชิ้นเนื้อก็จะเป็นบราวนี่แบบกรอบๆนะ ขิงคิดว่าอร่อยเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละคน แต่สำหรับขิงอะขิงว่าคล้ายๆกัน แต่ขิงชอบรสเนื้อสัมผัสของ Market O มากกว่า เพราะว่าข้างบนมันจะกรอบๆหน่อย แต่อันนี้มันจะเป็นบราวนี่แบบหนึบๆ ขิงคิดว่ามันเหมือนกันอะแต่ว่ามาลองก็ได้นะทุกคนเขาออกใหม่ ต่อมาหลังจากที่เรากินขนมกันไปเยอะแล้วนะทุกคน แล้วก็ก่อนที่จะไปอย่างต่อไปเราต้องมาตัดหวานด้วยน้ำนะ ซึ่งก็เป็นน้ำหวานอีก เป็นโยเกิร์ตแบบน้ำอะแบบดื่มได้นะทุกคน รสพลัม กล่องแบบนี้นะ เขาจะมีที่บอกให้เปิดเราเนะ่ะตรงนี้นะทุกคน เราต้องฉีกตรงนี้ออก จุ๊บ ให้มันเป็นกระดาษเยื่อๆแบบนี้ แล้วก็หลอดใส่ลงไป นี่ เป็นนมเปรี้ยวที่มีความข้นขึ้นมา เป็นโยเกิร์ตที่มีความเหลวลงไป รสชาติออกเปรี้ยวๆแต่หอม แต่มันก็เปรี้ยวแบบเฉยๆอะหลังจากที่เรากินน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน เราจะมาต่อด้วยของคาวเลย ซึ่งอันนี้ของคาวมากๆ มันคือมันปู มันปูตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาแรงมากเลย ว่าเป็นของที่มาแล้วควรกิน เพราะฉะนั้นมาแล้วเราก็ต้องไม่พลาดที่จะลองกิน เขาก็จะเอาไว้ราดข้าวกินกับข้าว แต่ว่าขิงไม่มีข้าว นี่แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ มีฝาปิดแน่นหนา แล้วก็ซีลพลาสติกมาให้อีกรอบหนึ่ง นี่โอ้โห มันจริงจัง มันปูจริงจัง กลิ่นก็คือแบบ ตะเกียบเขาก็จะให้มาแบบนี้นะ ในร้านสะดวกซื้อถ้าเราซื้อแบบพวกบะหมี่อะไรเงี้ยเขาก็จะแถมมาให้ โอ้ มันไม่ใช่เป็นน้ำอย่างเดียวนะทุกคน มันมีเนื้อข้างในด้วยเนี่ย โอ้ควรจะมีแหละข้าวสวยร้อนๆ แต่ว่าไม่มีไม่เป็นไร ชิมสดๆอย่างนี้แหละ ไอ เนื้อปูอุ้ยมีความแบบ อร่อย มันๆนวลๆเค็มๆแต่ว่าไม่ได้เค็มจัดอะแล้วก็มีความแบบหวานๆมันๆของไข่ปูหรือเนื้อปูมันปูอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอะอร่อยจริง ไม่ต้องมีข้าวก็อร่อย แต่ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆน่าจะอร่อยกว่านี้เนี่ยนะ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวอันนี้ห้ามพลาดจริงๆโหนี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะเนี่ยอันนี้เขามีซอสมาให้ข้างบนด้วยแต่ว่าไม่รู้เป็นซอสอะไรอ๋อ เป็นน้ำมันงาเขาน่าจะให้แบบโรยอันนี้ลงไปแล้วก็โรยน้ำมันงาข้างบนอย่างเงี้ยในข้าวแล้วก็คลุกๆแล้วก็กินเงี้ยต่อมาและต่อมาของคาวกันต่อนะทุกคนอันนี้คือคิมบับอาหารที่หากินได้ทั่วไปในเกาหลีแล้วก็ในร้านสะดวกซื้อก็หาได้เยอะนะแต่อันนี้เป็นรสใหม่ซึ่งขิงไม่เคยเห็นนะก็คือรสบูโกกิกิมจิปกติเราจะเห็นเป็นข้าวขาวๆแล้วก็มีไส้ข้างในใช่ป่ะแต่อันนี้ก็คือเป็นข้าวที่เหมือนมีการแบบปรุงรสไปแล้วแล้วก็มีกิมจิมีหมูบูโกกิข้างในคิมบับเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็เหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะกินง่ายๆกินเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วก็วิธีที่เขาห่อมาเนี่ยก็ทำให้เรากินง่ายขึ้นนะทุกคนดูเนี่ยเป็นรอยฉีกอย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บเราก็ฉีกเลย นี่ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เราก็สามารถกินได้ง่ายๆเลยคิมบับอันนี้นะทุกคนเขาก็ตัดมาเป็นท่อนๆให้เราแล้วนะเพราะฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะง่ายกับเรามากเลยเราก็แค่ จริงๆอ่ะเอาฟันคาบเอาเลยก็ได้แต่ขิงอยากให้ทุกคนเห็นเนื้อข้างในนะขิงจะคีบให้ดูนี่จะเป็นเนื้อแบบนี้ตัวข้าวนี่ก็เป็นอย่างที่เขาบอกจริงนะสีแดงแต่อาจจะไม่แดงจัดเหมือนในรูปเนาะแล้วก็มีเครื่องเคียงข้างในคิมบับเป็นอาหารกินเร็วแต่ว่ามีสารอาหารค่อนข้างครบนะทุกคนเพราะว่ามีทั้งผักมีทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็มีทั้งข้าวอย่างเงี้ย แล้วก็อิ่ม อันนี้จะรีวิวแบบลำเอียงนิดนึงเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบคิมบับโดยอยู่แล้วอ่ะโดยส่วนตัวของขิงอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นคิมบับที่ค่อนข้างดีนะทุกคนไม่เผ็ดจัดแต่ว่ามีรสชาติมีเนื้อให้เยอะเลยแล้วก็มีผักด้วยกินรวมกันแล้วอ่ะมันเป็นรสชาติที่พอดีไม่เผ็ดจัดถ้าใครชอบอะไรเงี้ยก็ลองหาซื้อกินได้แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาทำให้มันกินง่ายขึ้นอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้วด้วยต่อมานะจะเป็นสินค้าที่ขายอยู่ในร้านที่ชื่อว่า No Brand No Brand นะทุกคนก็คือเป็นแบรนด์ของห้าง E-Mart เขาทำแบรนด์ออกมาของตัวเองให้ชื่อมันว่า No Brand ฟังแล้วอาจจะงงนิดนึงว่าทำไมยี่ห้อ No Brand แต่ว่าคือ No Brand จริงๆแล้วอ่ะ No Brand ของเขาอ่ะเขาต้องการให้ความรู้สึกเหมือนสินค้าราคา Walmart แต่ได้คุณภาพมูจินี่ขิงไปอ่านมาเพื่อให้คนเนี่ยสามารถซื้อใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็เลยเป็นแบรนด์ที่เขาทำออกมาส่วน No Brand เนี่ยก็คือเขาอ่ะไม่ต้องการให้งบการเงินหรือว่าอะไรพวกนี้มันไปอยู่กับการโปรโมททางการตลาดโดยการมีโลโก้อะไรเงี้ยเขาก็เลยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วมาเพิ่มคุณภาพให้กับสินค้าแทนถูกขนาดไหนรู้ไหมทุกคนถูกขนาดที่ว่าเนี่ยอันเนี้ยเทียบกับถ้าเป็นบ้านเราก็คือพิงเกิลใช่ปะที่บ้านเราขาย37ใช่ปะอันเนี้ยมันฝรั่งกล่องเนี้ยขายอยู่ที่890วอนทุกคนเป็นเงินไทยก็ประมาณให้ประมาณ25บาท24-25บาทอะก็คือ ได้มันฝรั่งมา1ขวดอย่างนี้เลย นอกจากที่มันฝรั่งแบบนี้แล้วนะ ยังมีแบบขนมมันที่เป็นถังใหญ่แต่ว่าราคาถูกมากอะไรเงี้ย แต่ว่าขิงอะไร้ความสามารถในการแบกมาจริงๆขิงก็เลยเอามาได้เท่านี้ และก็สินค้าที่แบบว่าเขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องกินแล้วเป็นสินค้าของ No Brand โดยเฉพาะก็คือชิปมันม่วง เขาบอกว่าอันเนี้ยคืออร่อยมากและก็ถูก เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อของฝากที่แบบชิ้นใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วซื้อไปฝากคนที่บ้านหรือว่าเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยขิงว่า2อันเนี้ยก็เป็นของฝากที่ดี แต่ว่าอาจจะเปลืองเนื้อที่นิดนึง แต่มันถูกจริงๆนะทุกคนมันถูกกว่าขนมอย่างอื่นเยอะเลย และที่น่าสะพรึงมากกว่านั้นนะทุกคนสินค้าของ No Brand ก็คือดังๆก็คือ milk chocolate bar ซึ่งทุกคนดูบาร์ ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่กว่าหน้าใหญ่เท่าแขน ซึ่งบาร์ใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนก็ราคาแค่ประมาณ 3,500 วอน ก็เป็นเงินไทยประมาณ 91 บาท เราจะได้ช็อกโกแลตบาร์ใหญ่ขนาดนี้นะ และเป็น milk chocolate ที่แบบหักกินเล่นนะ หักกินแบบเป็นของว่างนะ ไม่ใช่ช็อกโกแลตที่เอาไว้ทำขนมนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเปิดลองเลยดีกว่า ไม่ธรรมดา แผ่นขนาดนี้ ก็คือสามารถ1แผ่นกินได้1ปีหักค่อยๆกินทีละช่องทีละช่องโอ้หนาด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่ากว้างใหญ่อย่างเดียวนะ หนาด้วยนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้แข็งมาก เป็นช็อกโกแลตที่ค่อนข้างออกหวานนะ อย่างที่เขาบอกก็คือมันคือ milk chocolate อะเด็กๆน่าจะชอบนะถึงว่าได้ไป1บาร์นี่น่าจะมีความสุขเลยอะนี่ไปฝากเด็กๆที่บ้านได้ จริงๆขิงซื้อขนมมาอีกหลายอันนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปขิงก็เลยเดี๋ยวจะชิมมันม่วงกับมันฝรั่งนี้ให้แล้วกัน เพราะว่ามันใกล้เคียงกับที่บ้านเรามีเนาะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับมันฝรั่งที่เรากินเป็นประจำเลยนะ เวลาเราอยู่ไทยอะที่ขึ้นต้นด้วยสระเอ แล้วก็ลงท้ายด้วยยอยักษ์กะลัน ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ทีละ3แผ่นเลยจ้ะ ไม่เหมือน มันเหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งของบ้านเรามากกว่า ที่อะไรเกินๆน่ะ แบบว่าคุ้มค่าราคาถูก ผ่านทุกคน อันนี้ผ่าน นี่อันนี้คืออันที่ขิงอยากต้องลองมาก เพราะว่าแต่ละคนนี่เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าต้องลองมาแล้วต้องกินอย่างงี้ มันม่วงชิป นี่เป็นแผ่นมันม่วงที่ ค่อนข้างบางแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ทำมาในรูปแบบของมันฝรั่ง ขิงจะทำลายทุกโพลที่เขาบอกมาหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่ได้ให้ความรู้สึกมันม่วงขนาดนั้น แล้วก็มันไม่ได้หวานไม่ได้เค็ม ความคิดขิงก็คือกินมันต้มอ่ะ มันม่วงจริงๆไปเลยดีกว่า ถ้ากินเล่นเอาแบบสวยงามอะไรเงี้ยก็ได้ สรุปนะ เดี๋ยวขิงจะจัดอันดับนะว่าถ้าใครมาเกาหลีแล้วอ่ะสิ่งที่ต้องโดนให้ได้เลยนะ ขิงคิดว่าถ้าซื้อไปแล้วหลายๆคนอ่ะจะไม่ผิดหวังเลยนะคืออันนี้ เขาจะทำออกมาในรูปหลายหลายรูปแบบนะทุกคน มีทั้งเป็นห่อแบบนี้ แล้วก็เหมือนเขาจะมีแบบใส่กล่องที่แบบสามารถเป็นของฝากได้ด้วยนะ แต่ว่าขิงหาแบบนั้นไม่เจอ อันนี้คืออร่อย เป็นมันฝรั่งที่อร่อยเลยอะสำหรับเด็กๆ ขิงคิดว่าถ้าจะซื้อไปฝากเด็กๆ 2 อันนี้เหมาะมาก ชีสสติ๊กกับช็อกโกแลต เด็กๆจะต้องดีใจตาโตแน่นอน ส่วนอันนี้กินเล่นง่ายๆ อร่อยดี ส่วนของที่จะต้องมาโดนแน่ๆ เมื่อมาเกาหลีนะ ก็คือยังไงก็ต้องลองอะในร้านสะดวกซื้อนะทุกคนก็คือ มันปูสมคำล่ำลือ อันนี้ที่ขิงให้เพราะว่าสมคำล่ำลือมีแต่คนแบบว่าหายากมากเลย หาซื้อยากมากเลย แล้วก็มีภาพที่คนเขารีวิวเขาซื้อเป็นตั้งอย่างนี้เลยอะขิงก็เลยแบบมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วพอมาลองกิน เอ้ยมันขนาดนั้นจริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมา ต้องห้ามลืมนะ ห้ามพลาดอันเนี้ย หน้าตาแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มีมันปูราดอยู่บนถ้วยข้าวแบบนี้ หาซื้อในร้านสะดวกซื้อร้านเล็กๆนะทุกคน หาซื้อได้เลยอันนี้ และสำหรับคลิปนี้นะ ขิงก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการซื้อของฝากหรือว่าได้ไอเดียในการ list อาหารที่จะมากินที่นี่เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย